อ่ะก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีเด็กๆทั้ง อ่าเด็กๆทั้งหมดที่เข้ามานะคะ ในคาบโฮมรูมของเรา ในตอนเช้าเราจะโฮมรูมสิบนาทีนะคะ ในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ในวันนี้สิ่งที่มิตรจะมาแจ้งนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการสอบของพวกเราในเมื่อวานที่ผ่านมานะคะอ่ะอย่างที่มิตรสอบถามหนูทั้งสองคนก็คือมันยากใช่ไหมคะ มีวิชาหนึ่งที่ง่ายแล้วก็มีวิชาที่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสอบสนามนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าสอบปลายภาคเนาะเราก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ เราก็เก็บอันนี้ไว้เป็นบทเรียนนะคะ หนูจะได้มีความพยายามคูณสองนะคะ ทีนี้การสอบที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองวันเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเนาะ ทั้งคนที่ส่งคะแนนสำเร็จและก็คนที่ส่งคะแนนแล้วมันไม่เข้าระบบนะคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ส่งคะแนนแล้วแล้วคะแนนไม่เข้าระบบนะคะ ก็อาจจะต้องมีการสอบใหม่ ถ้าเกิดเราไป request แล้วนะคะ reset ตัว ระบบแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่มีไฟล์คะแนนขึ้นนะคะ เท่ากับว่า ทางวิชาการก็จะให้พวกหนูเนี่ยสอบใหม่นะคะ แต่ทีนี้นะคะก็อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือว่าถ้าได้สอบใหม่นะคะ ถ้ารู้ว่าวิชาที่หนูส่งไม่ไปอะอย่างของอิมเนี่ยมันมีวิชามีวิชาสุดท้ายก็คือวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนาะที่มันส่งแล้วคะแนนไม่เข้าระบบนะคะ ก็ลองนะคะลองก็คืออ่านหนังสือเพิ่มละกันถ้าหนูรู้ว่าวิชานี้มันยากนะคะ เหมือนมีโอกาสแก้ตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ได้อยากให้หนูสอบใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หนูเนี่ยอ่าเหมือนเสียโอกาสไปในครั้งแรกเนาะคำมิเคยได้ยินว่า คำตอบ คำตอบแรกมันคือใช่เสมออ่ะไม่รู้ว่าจริงไหมนะคะ ก็สำหรับคนที่สอบไปทั้งสองวันแล้วก็มีปัญหาวันแรกเนี่ย อ่าวันแรกปัญหาที่เจอเลยก็คือส่งแล้วเนี่ยระบบขึ้นว่าตรวจข้อสอบไม่ครบนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนข้ามข้อไปแต่จริงๆแล้วทำข้อเสร็จนะคะ แต่ไม่สามารถส่งได้ อันนี้ก็มีหนึ่งกรณี กรณีที่สองก็คือ คะแนนไม่เข้าระบบนะคะ ทั้งสองกรณีนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดคะแนนไม่ขึ้นเนาะเราจะต้องมีการสอบใหม่นะคะ เดี๋ยวเรื่องการสอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวรอทางโรงเรียนนะคะดำเนินการแล้วเดี๋ยวมีจะแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะได้สอบวันไหนเนาะรอก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองเลย อันนี้ พูดทุกครั้งที่เราโฮมรูมเลยนะคะ อันนี้เป็นห่วงจริงๆนะคะ การส่งงานค่ะลูกงานที่เราค้างอ่ะมิถามกันว่าถ้าหนูมีงานค้างหนูสามารถเช็คงานได้ที่ไหนว่าหนูยังไม่ได้ส่งงานนี้ อ่ะเริ่มจาก เจ เจ ก่อน เจ เจ คิดว่าตัวเองต้องตรวจงานได้จากที่ไหนบ้าง ถ้าตัวเองอยากรู้ว่าตัวเองมีงานค้างไหม อ่ะ เจ เจ เปิดไมค์
ในไลน์ครับ
ในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ทักหาคุณครูผู้สอนใช่ไหมคะอ่ะแล้วแพนด้าล่ะลูกแพนด้าจะทำยังไงดี ถ้าตัวเองยังไม่มั่นใจว่าตัวเองส่งงานครบไหมเราทำไงดี
ทักหาครูค่ะ
อ่าทักหาคุณครูผู้สอนนะลูก อ่ะใครอีกใครอีก โอบามาอ่ะถ้าโอบามาอยากรู้ว่าตัวเองค้างงานไหนโอบามาทำไงดี
ทักหาครูเหมือนกันครับ
อ่าทักหาคุณครูนะคะเด็กๆมีคำตอบให้มิตรนะเพราะฉะนั้นนะคะมิตรหวังว่าห้องเราจะไม่มีงานค้างนะคะวันนี้เราจะเรียนกันตามปกตินะคะตามตารางสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากรณีใครที่มีงานค้างนะคะหนูดึงสติตัวเองกลับมาค่ะลูกดึงสติกลับมาถ้าหนูไม่อยากติดศูนย์และไม่อยากติดรอหนูรีบเคลียร์งานเลยตอนนี้เนี่ยมันกลางเทอมแล้วหนูมีโอกาสยังแก้ตัวยังที่จะส่งงานได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหนูรีบทำงานส่งให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดทักไปถามคุณครูทุกรายวิชาเลยค่ะว่าหนูค้างงานไหนไหมหนูยังขาดหน้าไหนหนูทักไปเลยไม่ต้องรอให้คุณครูขอทวงนะคะเราต้องรับผิดชอบตัวเราด้วยนะคะเราเป็นผู้เรียนเนาะเราได้เข้าเรียนเราก็ต้องมีงานนะคะ
มิ
ถ้าหนูเข้าเรียนแล้วหนูไม่ส่งงานหนูบอกหนูเข้าเรียนทุกคาบเลยค่ะทำไมหนูติดศูนย์ติดรอไม่ต้องถามนะคะเพราะหนูไม่ส่งงานนั่นเองการที่ติดศูนย์นะคะคือคะแนนไม่ถึงติดรอก็คือรองานจากพวกหนูนั่นเองคะแนนถึงค่ะแต่เกรดออกไม่ได้เพราะไม่มีงานโอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากห้องม หนึ่งทับหนึ่งทุกคนไว้ด้วยนะ วิธีการตามงานว่าตัวเอง ส่งครบไหมให้ดูจากอัลบั้มที่เพื่อนๆส่ง นะคะถ้าตัวเปิดเปิดไปแล้วนะอ้าวยังไม่มีชื่อฉันเลยนะคะทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์หนูพึงรู้ไว้ว่าหนูยังไม่ได้ส่งนะคะหนูก็รีบทำงานให้เป็นปัจจุบันอันนี้มิตรเป็นห่วงพวกหนูจริงๆนะคะคุณครูประจำวิชาทุกท่านเนี่ยไม่ได้อยากให้ศูนย์และอยากให้รอพวกหนูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ต้องนะคะดึงสติตัวเองกลับมานึกถึงครั้งแรกที่หนูติดศูนย์ติดรอหนูพูดกับมิตรว่าอะไร นะคะ คนที่มาบอกมิตรว่าหนูไม่อยากติดเลยเพราะว่ายิ่งขึ้นชั้นสูงขึ้นเนี่ยงานมันยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูรู้ตัวว่าหนูงานเยอะหนูก็ต้องรีบเคลียร์ถ้าหนูไม่เคลียร์งานหนูปล่อยไว้ไปจนถึงมสองมสองก็ต้องเรียนอีกหนึ่งเลเวลมหนึ่งยากแค่ไหนมสองก็ต้องเพิ่มความยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเหนื่อยคูณคูณสองเลยงานเก่าก็ต้องแก้งานใหม่ก็ต้องทำเพราะฉะนั้นณตอนนี้เพิ่งสอบเสร็จๆเลยกลางภาคหนูยังมีโอกาสได้ส่งงานทั้งกลางภาคก่อนกลางภาคและก็หลังกลางภาคหนูรีบทยอยเคลียร์งานนะคะอุ้ยเด็กๆอาจจะบอกว่าโอ้เจอมิตรทีไรมิตรก็มาพูดเรื่องงานงานค้างผมตลอดเลย มิตรพูดเพื่อเตือนสติพวกหนูนะนะคะสำหรับเด็ก onsite แล้วก็เด็กออนไลน์ onsite เนี่ยอาจจะติดว่าเออหนูต้องส่งในห้องแต่ณตอนนี้สถานการณ์โควิดมันกำลังระบาดแบบรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังกลับมาเรียนไม่ได้เพราะฉะนั้น onsite ก็เหมือนกันจะต้องมีความรับผิดชอบตัวเองคูณสองเข้าเรียนให้ตรงต่อเวลานะคะเปิดกล้องด้วยนะคะเป็นไปได้ให้หนูเปิดกล้องเพราะอะไรรู้ไหมถ้าหนูไม่เปิดกล้องปุ๊บคุณครูผู้สอนจะไม่รู้เลยว่าพวกหนูเนี่ยยังอยู่ในซูมไหม นะคะบางคนเปิดซูมทิ้งไว้นะคะแล้วก็เดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะพอคุณครูเรียกเนี่ยหนูก็จะไม่ได้ยิน นะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะนะคะเข้าเรียนให้ตรงต่อเวลานะคะทำงานให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะส่วนเรื่องการสอบนะคะก็เดี๋ยวรอทางวิชาการติดต่อไปสำหรับคนที่มีปัญหาที่ส่งคะแนนไม่ได้แล้วก็อ่ะ อ่ะส่งแล้วเนี่ยมันขึ้นว่าเรายังทำไม่ครบแต่จริงๆแล้วทำครบอันนี้ก็ต้องรอวิชาการเหมือนกันนะคะได้แจ้งเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็รอฝ่ายวิชาการนะคะว่าจะนัดสอบหรือว่าถ้าเกิดมีคะแนนขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องสอบใหม่นะคะแต่งานค้างเนี่ยมิดขอเลยนะลูกขอให้พวกหนูเคลียร์ให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดค่อยๆทยอยเคลียร์ทีละวิชานะคะเอาให้เป็นปัจจุบัน เหนื่อยตอนนี้ดีกว่าไปเหนื่อยในวันข้างหน้านะคะทำให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดวันนี้มีการบ้านหนูก็เคลียร์วันนี้ให้จบไปหนูจะได้ไม่ต้องเป็นดินพอกหางหมูนะคะอันนี้ฝากไว้นะคะเตือนสติเนาะนะคะถ้าหนูไม่อยากติดศูนย์และไม่อยากติดรอแต่ถ้าใครอยากติดไม่ต้องทำตามอย่างที่มิตรแนะนำก็ได้นะคะก็ไปพิจารณาเอาต่อมาค่ะเรื่องต่อมาอันนี้เป็นห่วงจริงๆอันนี้จะเป็นแปดอาการนะคะของโอไมครอนนะคะหนึ่งคือการไอไอเนี่ยจะมีโอกาสเป็นนะคะมันจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะการมีน้ำมูกน้ำมูกนะคะการอาการพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการไม่สบายแบบปกตินะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันป่วยแบบเรื้อรังนะคะหนูจะต้องมีการตรวจนะคะพวก เอ ที เค เนาะนะคะเพื่อความมั่นใจนะคะถ้าเกิดใครมีอาการเหล่านี้นะคะตามสไลด์ที่มิชโชว์นะคะ หนูควรนะคะเข้าไปตรวจ เอ ที เค กับทางโรงพยาบาลนะคะหรือจะซื้อมาตรวจเองก็ได้แต่มิตรแนะนำให้หนูไปตรวจกับทางโรงพยาบาลดีกว่านะคะผลมันจะแม่นยำกว่า เอ ที เค ทั่วไปนะคะการเลือก เอ ที เค อันนี้ก็มีผลนะคะบางอันเนี่ยไม่ขึ้นบางอันขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาความชัวร์พวกหนูถ้ามีอาการนะลูกหนูสามารถเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลได้เลยโรงพยาบาลที่หนูเลือกไว้นะคะก็สามารถเข้าไปตรวจได้นะคะอันนี้ฝากไว้เนาะเพราะตอนนี้เนี่ยโอไมครอนกำลังมาแรงนะคะก็อยากให้พวกหนูเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะไปไหนมาไหนก็ปิดแมสนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะอ่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยไหมคะเกี่ยวกับการโฮมรูมในครั้งนี้ก็ขอบคุณเด็กๆเนาะที่เข้ามานะคะถึงมันจะไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะก็ เมื่อวานก็เห็นคะแนนสอบของพวกหนูไปบ้างแล้วนะคะบางวิชาพวกหนูก็ทำได้ดีบางคนทำได้เต็มก็มีนะคะบางคนได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเก็บไว้เป็นบทเรียนเวลาสอบไปภาคจะได้พยายามอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะก็อย่าลืมตามงานให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้เรามีการเรียนการสอนปกตินะคะเข้าตามตารางได้เลยโอเคค่ะเตรียมตัวเรียนคาบแรกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ